คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าใต้ถนนในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น มีอุโมงค์ขนาดมหึมาซ่อนอยู่ใต้ดินค่ะ ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้มีไว้รับมวลน้ำมหาศาล อุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้นะคะมีความกว้าง 13 เมตร แล้วก็มีระยะทาง 4.5 กิโลเมตรค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนมหาศาล ป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในวันที่ฝนตกหนักค่ะหากเราย้อนไปในช่วงฤดูร้อนของปีนี้ค่ะ ญี่ปุ่นต้องเผชิญกับฤดูร้อน ครั้งรุนแรงร้อนที่สุดนับตั้งแต่ปี 1898 ค่ะ นอกจากนี้พายุที่เกิดขึ้นยังมีความรุนแรงมากกว่าพายุลูกก่อนๆด้วย อุโมงค์แห่งนี้ไม่ใช่อุโมงค์รับน้ำแห่งแรกของญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วมีการสร้างอุโมงค์รับน้ำมาแล้วค่ะนี่คือภาพพื้นที่รับน้ำมีลักษณะเป็นห้องโถงใต้ดินค่ะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงโตเกียว ภายในมีเสาขนาดใหญ่ 59 เสา ได้รับการขนานนามว่าอาสนวิหารใต้ดิน ถูกสร้างเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วค่ะ ซึ่งโถงแห่งนี้สามารถรับปริมาณน้ำได้เทียบเท่ากับสระน้ำโอลิมปิก 100 สระค่ะ พื้นที่แห่งนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ฮีโร่นะคะที่ช่วงไต้ฝุ่นซานซานพัดถล่มญี่ปุ่นเนี่ยสามารถป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายได้มากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราว 33,000 ล้านบาทค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าการตั้งรับไต้ฝุ่นนะคะแล้วก็มวลน้ำในเมืองไม่เพียงแต่สำคัญต่อชีวิตประชาชนเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญในการป้องกันความเสียหายภายในเมืองด้วยเช่นกัน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้ค่ะว่าหลังจากนี้เมื่อโลกของเราเข้าสู่ภาวะโลกร้อนแสนสาหัส จะทำให้พายุที่เกิดขึ้นปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มีความรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนๆค่ะ ส่วนทางญี่ปุ่นก็ได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมอยู่เสมอ